สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาทำไส้กรอกอีสานมื้อนี้ สิเฮ็ดไส้กรอกอีสานเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้ ใส่หมูสามโล ใส่กระเทียมสามเกลือนี่ผสมกันไว้ หมูสามกิโลวุ้นเส้นสามสี่ห่อ ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พอ มันสิแซ่บแห้ง ใส่น้ำตาล สองช้อนสองช้อนหน่อยๆน้ำมันหอย เกลือช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวสามช้อน ซอสฝาเขียวสองช้อน เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ จนมันเข้ากันพุ่นละ เอาเข้าใส่ถ้วยหนึ่ง ถ้าบ่ใส่ข้าวมันก็บ่ สิบ่เปรี้ยว คนแล้วแล้วก็พักไว้เด้อพี่น้องพักไว้จัก สามสิบนาทีก่อน ค่อยมายัดใส่มันออกมายัดใส่ใส่บัดนี้ ไปแล้วเด้อพี่น้องพูดน่ะ ยัดให้มันพอดีพอดีแล้วก็ไล่ลมเอาไม้ จิ้มไล่ลมมันออก มัดเป็นป่องมัดเป็นขอเป็นขอขอละสิบบาทเด้อพี่น้อง ใส่ถุงมือบ่ถนัดมัดจ้ะ ขอละสิบบาทสิบบาท โอ้ พอได้ซ้ำนี่แล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็พักไว้นี่ เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาไปตากพึ่งน้ำมันมันออกให้มันย่อยออก ให้มันแห้ง เด้อพี่น้องมันนี่ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้มันนี่พักไว้มื้อเช้าค่อยเอาไปพึ่งแดดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ